สำหรับทริปนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติทับลานครับ แล้วก่อนจะไปเที่ยวกันนะครับเราต้องไป เช็คเรื่องกินกันก่อนนะครับแน่นอนครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาร้านอาหารที่ขึ้นชื่อที่สุดในอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ ไก่ย่างเลิศทิพย์ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเมนูอาหารด้านในนะครับไปครับ
Yellow diamonds in the light, and we're standing side.
แล้วสำหรับเย็นนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปเช็คอินเรื่องเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกับผมเย็นนี้นะครับ เช็คเรื่องเที่ยวสถานที่แรกของเรานะครับจะเป็นผาตะวันนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันครับ และนี่นะครับ ก็เป็นการเช็คอินที่เที่ยวแหล่งที่2ของผมนะครับก็คือเป็นการเดินป่าในอุทยานแห่งชาติทับลานเป็นระยะทาง2 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวตามพวกผมไปเลยนะครับ บริเวณห่างจากข้างนอกแค่ไม่ถึง200 เมตรเองนะครับ และนี่นะครับก็คือรอยเสือนะครับเพิ่งเป็นรอยใหม่ๆเลยนะฮะ
บอกเมื่อคืนนี้เอง
เมื่อคืนนี้เอง โอ้ย
นายพรานคนเมื่อกี้เขาบอก นี่รอยกระทิง
นี่ก็เป็นรอยกระทิงนะฮะ
ดูเด็กแล้วเราก็มองข้างนอก
มันไม่กินกันนะ
เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมจากรอยเมื่อกี้รอยเสือรอยกระทิงผมว่า เดี๋ยวเราต้องรีบตามพรานเข้าไปแล้วครับอยู่ไม่ไหวแล้วครับไปกันดีกว่าครับ ครับแล้วเราก็มาเห็นรอยกวางซึ่งเป็นรอยหมาดๆเมื่อคืนนะครับ จากพรานนำทางเขาบอก นะครับ รอยเดิน อ๋อไม่ได้ไปเหรอ
ป่านี้อุดมสมบูรณ์จริงๆครับ ไปกันต่อดีกว่าครับ ถ้าผมเรียกก็คงหมามุ้ยยักษ์อะครับ แต่เขามีชื่อเรียกว่าคือสบ้าป่านะครับ เขาบอกสุดยอดโคตรคันมากเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปต่อข้างในกันดีกว่าครับ ไปครับก็เป็น แมงมุมชนิดหนึ่งในป่านะครับ ซึ่งไม่ทราบชนิดเหมือนกัน นี่ขนาดลำตัวใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ย พูดแล้วเสียว ไปดีกว่า และนี่ก็ถึงจุดหมายปลายทางของพวกเราแล้วนะครับ ก็คือเป็นน้ำตกกลางป่า บรรยากาศนะครับค่อนข้างแบบ เดินมานี่ลำบากมากและเป็นน้ำตกที่ธรรมชาติจริงๆครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะรับประทานอาหารที่นี่ แล้วเดี๋ยวพบกับผมต่อไปนะครับ ครับ และนี่ก็เป็นสถานที่สุดท้ายของทริปนี้แล้วนะครับ คือหมู่บ้านปาริโอครับ เป็นหมู่บ้านที่สร้างคล้ายๆสไตล์ อิตาลีนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมความงามด้านในครับ ตามผมมาเลยครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่สนใจในทริปนี้นะครับ ก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ ในอุทยานแห่งชาติทับลานครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทริปนี้ครับ ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านผู้ชมเลยครับ เดี๋ยวทริปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ